บทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด InterGold วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาที กลยุทธ์ตลาดยังซึมรอแรงกระตุ้น ราคาทองคำยังเคลื่อนไหวในภาวะซบเซาอยู่ที่ราว หกหมื่นหนึ่งพัน บาท ราคาทองคำโลก สปอตแกว่งตัวใกล้ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ พยายามยืนเหนือ สี่พัน ดอลลาร์ แต่ยังขาดแรงหนุน ตลาดยังไม่มีข้อมูลเศรษฐกิจใหม่ๆ ออกมาเพราะภาวะ Government Shutdown ของสหรัฐ ส่งผลให้หลายตัวเลขสำคัญถูกเลื่อนออกไป ในช่วงที่ตลาดยังซึมและขาดปัจจัยใหม่ นักลงทุนจับตา ห้า ประเด็นหลักได้แก่ ภาษีนำเข้าซ้ำในศาลฎีกา หากศาลตัดสินให้คืนภาษีจะลดความไม่แน่นอนในตลาดเป็นข่าวลบต่อทอง ผลเลือกตั้งท้องถิ่นสหรัฐ เดโมแครตชนะหลายพื้นที่เพิ่มความไม่แน่นอนทางการเมืองเป็นบวกต่อทอง Government Shutdown ที่ยืดเยื้อทำให้ขาดข้อมูลเศรษฐกิจเฟดขาดแนวทางชัดเจน หากเปิดหน่วยงานได้อาจเป็นลบระยะสั้น ความลังเลของเฟดในการลดดอกเบี้ย การไม่ส่งสัญญาณผ่อนคลายชัดเจนกดดันทองคำ แรงซื้อทองทางเทคนิคอ่อนแรง นักลงทุนกลุ่มติดดอยยังเทขายทุกครั้งที่ราคาดี ทำให้ราคาฟื้นตัวช้า วิเคราะห์ทองคำ ตลาดทองคำยังอยู่ในช่วงสร้างฐานหลังจากปรับตัวลงแรงในรอบก่อน นักลงทุนส่วนใหญ่ยังรอดูความชัดเจนจากฝั่งนโยบายการเงินและข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐ ปัจจัยทางเทคนิคบ่งชี้ว่าราคายังไม่สามารถกลับเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นได้ แนวต้านสำคัญอยู่ที่ระดับ สี่พันห้าสิบ ดอลลาร์ออน ซึ่งหากไม่สามารถทะลุผ่านได้มีโอกาสที่ราคาจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบต่อเนื่องบริเวณ สามพันเก้าร้อย ถึง สี่พัน ดอลลาร์ กลยุทธ์ กลยุทธ์หลักในช่วงนี้ รอดูทิศทางและเล่นสั้นในกรอบ นักลงทุนระยะสั้นอาจใช้กลยุทธ์ Buy on Dip เมื่อราคาย่อตัวใกล้ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ และขายทำกำไรเมื่อดีดใกล้ สี่พันห้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนระยะกลางยาวควรรอดูสัญญาณยืนเหนือ สี่พันห้าสิบ ดอลลาร์ให้ได้ก่อน จึงค่อยเพิ่มน้ำหนักการลงทุน ภาพรวมสัปดาห์นี้จึงยังเป็นช่วง sideway ซึมตัวรอแรงหนุนใหม่ ทั้งจากข้อมูลเศรษฐกิจและท่าทีเฟดในช่วงกลางปลายเดือนนี้ ข่าวตัวเลขเศรษฐกิจ InterGold InterGold ลงทุนทองคำแท่งราคาทองวันนี้ทองคำแท่งทองคำแท่งราคา